โดยเฉพาะสาย diet นะฮะ สาย biohacker สุขภาพเนี่ยก็ไปรู้เทคนิคดีๆมา โอ้ วิธีการทำ resistant starch rice อ่ากินข้าวแล้วโกง ไม่ต้องกระตุ้นอินซูลินมาก ลดแคลอรี่ได้ด้วย เพิ่มโปรไบโอติกให้ลำไส้ได้ด้วย โอ้ ก็อยากจะไปทำกันนะ แต่ตอนนี้ก็มีอีกข้อมูลหนึ่งออกมาข้าวที่ผ่านกระบวนการไปแช่เย็นข้ามคืน ก็มีโอกาสที่จะเกิดเชื้อแบคทีเรียปนเปื้อน ที่เรียกว่า Bacillus cereus หรือ Bacillus cereus เนี่ยนะครับ จนกระทั่งทำให้เกิดอันตรายถึงแก่การเสียชีวิตได้เรื่องนี้นะครับ ก็มีการนำเอามาเล่านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวมาจากต่างประเทศต้นทางนะครับ ก็คือ มีมีอาหารที่เอ่อเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ อย่างเช่นข้าวผัดนะฮะหรือว่าพาสต้าสปาเกตตี้ต่างๆเนี่ยพอเอาไปแช่เย็นแล้ว เวลาเอ่ออยากจะกินเอากลับออกมากินนะครับ ก็อาจจะเอามาอุ่นนะครับ หรือไม่อุ่นก็แล้วแต่ พอกินเข้าไปแล้วเกิดกระบวนการอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรง นะครับ มีการเสียชีวิต นะมีการเสียชีวิต ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับมีทั้งเด็กนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เกิดจากภาวะการติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด แล้วก็เกิดภาวะไตวายสมองวายต่างๆ เสียชีวิตไปนะครับ เป็นโศกนาฏกรรม ทีนี้ก็มีการเอามาขยายกันว่า เอ๊ะ อาหารเนี่ยโดยเฉพาะที่มันปนเปื้อนนะ เวลาเราเอามาทำสุกแล้วเรากินไม่หมดเนี่ยมีการเก็บเอาไว้แม้แต่เก็บในตู้เย็นนะ เก็บในอุณหภูมิที่เย็นก็เกิดขึ้นจริงไหม อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ แต่ว่านะครับ ในบริบทความเป็นจริงก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่นั้นเนี่ยประชากรในโลกใบนี้ ที่กินอาหารผ่านกระบวนการคล้ายๆกันอย่างเงี้ยแช่เย็นเอามาอุ่นซ้ำเนี่ย มีโอกาสตายครึ่งโลก เพราะมันกินกันครึ่งโลกเลยนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะฮะทีนี้ทำไมอ่ะถึงมีบางคนซึ่งเป็นส่วนน้อยมากเลยนะครับ ที่ถึงขั้นเสียชีวิตตาย บางส่วนเนี่ยหรือส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องเอามาวิเคราะห์ให้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟยิ่งโดยเฉพาะงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยทำให้บางคนเสียประสาทไปเลยกับเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น จั่วงานวิจัยทางการแพทย์ ได้ทดสอบการเอาข้าวเนี่ยมาหุงข้าวใหม่ๆ แล้วก็ตรวจดูยังไม่พบการปนเปื้อน หลังจากเอาข้าวไว้ในอุณหภูมิปกติ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง เริ่มมีแบคทีเรียชนิดนี้เกิดขึ้นและขยายตัวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะบาซิลัสซีเรียสนะครับขยายตัวไปเรื่อยๆ ผลการศึกษาทางวิจัยทางการแพทย์จึงมีการแนะนำว่าควรจะรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่เท่านั้น หรือไม่ควรที่จะเก็บไว้นานก็คือพูดง่ายว่าให้อุ่นอยู่ตลอดนะครับเพื่อรับประทานนะครับไม่ควรเอาอาหารที่ทานไม่หมดกลับมาทานซ้ำให้ทิ้งไป คืองานวิจัยทางการแพทย์ก็ว่ากันแบบนี้เลยนะครับทำให้เซนซิทีฟเลยคนรักสุขภาพคนสายสุขภาพยิ่ง ตตระหนกเลยตอนนี้ เอ๊ะ ตกลงเนี่ยมันจะอันตรายไหม มันจะเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดต่างๆไหม วันนี้มาขยายให้ฟังอย่างนี้ครับ เชื้อบาซิลลัสซีเรียสคืออะไร เชื้อบาซิลลัสซีเรียสคือแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในระบบสารระบบแบคทีเรียปกติในธรรมชาติเลย มีอยู่ในดิน ในต้นไม้ ในอาหาร ในทุกที่ แม้กระทั่งบางพื้นที่ที่เราคิดว่าไม่มี เอาแค่เราหุงข้าวไว้ใหม่ๆ เอาข้าวมาวางในอุณหภูมิปกติ พออุณหภูมิมันเริ่มลดลง ต่ำกว่า ห้าสิบ องศาลงมาเนี่ย มันก็เริ่มที่จะมีเชื้อพวกนี้เกิดขึ้นเอง แสดงว่าแม้แต่ในอากาศก็ไม่พ้นครับ ไปได้ทุกที่ ไม่มีใครขวัดขัดขวางแบคทีเรียชนิดนี้ได้ และแบคทีเรียชนิดนี้ขยายพันธุ์ด้วยระบบสปอร์นะครับ ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษในการที่จะมีชีวิตอยู่รอดของพวกตระกูลโปรคาริโอตทั้งหลายมันเป็นเงี้ยแบคทีเรียนะฮะ มันอยู่ไปทั่วเลย มันมีมานานแล้ว ชีวิตมนุษย์ได้รับสิ่งนี้ทุกวันเป็นปกติมานานแล้ว แต่วันหนึ่ง พอเรารู้ เรามีกล้องจุลทรรศน์ เราศึกษาสายพันธุ์ และเราแยกแยะได้ว่าโอ้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรามองไม่เห็น แต่ตอนนี้เราได้รับรู้แล้ว เราก็เกิดมีอุปทานใหม่ขึ้นมา คือเรากลัวขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวแบคทีเรียสายพันธุ์เนี้ยนะครับ มันมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์ย่อย ซึ่งนะครับบางประเภทมันอาจจะสร้างสารพิษได้นะครับ สารพิษเนี่ยฮะที่เกิดขึ้นจากไอ้บาซิลัสซีเรียสเนี่ยมันจะมีอยู่สอง type นะครับ type แรกเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ emetic type emetic type เนี่ยนะครับมันจะเวลาเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันเป็นสารพิษที่สร้างจากแบคทีเรียชนิดนี้มันจะใช้เวลานะครับสร้างฟักตัวอยู่ในร่างกายเราประมาณ หนึ่งถึงหก ชั่วโมง สารพิษเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าเอ่อ cereulide toxin นะครับไอ้ type type หนึ่งเนี่ยมันจะสร้าง cereulide toxin ออกมา แล้วก็เกิดกระบวนการกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเกิดอาการอาเจียนนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ต่อมามันก็จะมีอีก type หนึ่งเรียกว่า type ที่สองนะครับเขาเรียกว่า diarrheal type diarrheal type เนี่ยจะเป็น type ที่ทำปฏิกิริยาในช่วงล่างและหลังกระเพาะลงไป ก็คือจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการท้องเสียปวดบิดนะฮะปวดท้องถ่ายเหลวนะฮะ อันนี้ก็จะเกิดขึ้นในกลุ่มของพวก type สองเพราะมันจะสร้างพิษตระกูล enterotoxin ในลำไส้นะครับ แล้วก็เกิดกระบวนการปฏิกิริยาเอฟเฟกในร่างกายเราก็จะขับมันออกมาเราเกิดอาการท้องเสียปวดบิดขึ้นนะครับ มันมีอยู่สอง type นี้ ไอ้ type ที่สองนี่ก็จะเกิดขึ้นช้าหน่อย ก็จะประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากที่ได้รับฟักเชื้อเข้าไป นะครับ จริงๆไอ้ทั้งหนึ่งและสอง type เนี่ยมีปนเปื้อนเข้าไปในอาหารตลอดเวลาที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เลย ถ้าเราไม่ได้กินอาหารที่ปรุงเสร็จเดี๋ยวนี้เรากินเดี๋ยวนี้นะครับมีอาหารที่มีผ่านการแช่เย็นไม่ผ่านการพาสเจอร์ไรส์มานะครับหรือพาสเจอร์ไรส์แล้วคุณเปิดซองแล้วคุณกินไม่หมดคุณปิดไว้ถึงจะพาสเจอร์ไรส์มาแล้วก็จะเกิดขึ้นในภายหลังอยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับ อาหารในปกติในสารระบบที่มนุษย์กินทุกวันนี้มีการปนเปื้อนแบบนี้ทั้งหมดแต่ทำไมอ่ะเรากินกันแบบนี้มาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วเราไม่ค่อยมีอาการอะไรเลยเกิดอะไรขึ้นเลย ไม่ใช่ว่าไม่ได้รับสารพิษเหล่านี้ครับได้รับ แต่ว่านะครับในธรรมชาติเนี่ยร่างกายเรามันมีวิวัฒนาการ นะครับกระบวนการในร่างกายเราที่อยู่รอดมาจนถึงโลกทุกวันนี้เราต้องรับเผชิญกับแบคทีเรียเข้ามาตลอดเวลาทั้งทางหายใจทั้งน้ำทั้งอากาศทั้งอาหารอันดับแรกก่อนนะครับร่างกายมนุษย์จึงออกแบบระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไว้ในทางเดินอาหารมากที่สุด คือแทบจะแบบทะลุ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้ในทางเดินอาหารอีกประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไว้ในกระแสเลือด แสดงว่าร่างกายเราถูกออกแบบมาเขารู้แล้วว่า เราต้องปะทะกับสิ่งที่มาจากสภาพแวดล้อมจากการกินการดื่มในธรรมชาติเข้ามาอยู่แล้วธรรมชาติจึงสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์และไอ้เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างในทางอาหาร เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันประกอบไปด้วยทั้งของเราเองและพันธมิตรของเรา ของเราเองคืออะไรครับตระกูลเม็ดเลือดขาวนักกลืนกินทั้งหลายอย่างเช่นมาโครฟาจพวกนี้เนี่ยไปเจอตัวอะไรแปลกๆเนี่ยมันเขมือบกินก่อนเลยเวลาเข้ามาในทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่พื้นผิวในหลอดอาหารในกระเพาะอาหารในลำไส้พวกนี้มันจะตามเขมือบกิน นะครับอันนี้คือพวกของเราเองนะครับแล้วก็มีเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นๆที่สมทบมาอีกเยอะแยะมากมายนอกจากนั้นชนิดเป็นพันธมิตรก็คือไม่ได้เป็นของเราเองโดยตรงแต่เป็นพันธมิตรก็คือตระกูลโปรไบโอติกแบคทีเรียชนิดดีที่คอยควบคุมแบคทีเรียที่มันเข้ามาอยู่แล้วเลวเข้ามาอยู่แล้วแต่มันเข้ามาปริมาณไม่ได้มากนะครับตามธรรมชาติมันเข้าไม่ได้มากเพราะพวกนี้มันเป็นแหล่งมันมีอยู่เยอะกว่ามันเป็นเจ้าถิ่นพวกที่เข้ามาน้อยกว่าก็จะถูกควบคุมไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ มันเป็นแบบนี้ กระบวนการเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า immune priming มันคือกลไกในธรรมชาติที่มนุษย์ต้องรับ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแต่มีระบบป้องกันอยู่ภายใน นะครับไม่รับไม่ได้เพราะมันอยู่ในระบบธรรมชาติคุณยังต้องใช้อากาศในธรรมชาติหายใจอยู่ ยกเว้นคุณจะอยู่ในสถานีอวกาศที่คุณถูกควบคุมไว้นะครับอยู่ในชุดอยู่ในตัวป้องกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะควบคุมแบบนั้นได้แต่ถ้าคุณอยู่บนพื้นโลกนะฮะคุณจะต้องอยู่ในระบบแบบนี้ครับ Immune Priming ก็คือวิวัฒนาการให้มนุษย์อยู่รอดเชื้อมันก็วิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนแปลงร่างกายเราก็ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาเราจึงรับมาตลอดแล้วก็ต่อสู้ active อยู่ตลอดเวลา นะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะ พอเวลาที่วันหนึ่งที่เราฉลาด เพราะเราฉลาดแล้วเรารู้มากใช่ไหมเราก็โอ้ไม่ให้เข้ามาไม่ให้เข้ามาเราป้องกันป้องกันไปเรื่อยๆ ในยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักแบคทีเรียแล้วกลัวแบคทีเรียมากไปเรื่อยๆนะครับ มนุษย์ก็พยายามที่ยับยั้งป้องกันยับยั้งป้องกันจากที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้มันก็เข้ามามันก็เข้ามา ก็ใช้ชีวิตได้ปกติ แต่พอเราป้องกันไปมากๆ ในทางชีววิทยาทางวิทยาศาสตร์กลับ ไปทราบสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าจะเกิดทฤษฎีอ่า Hygia hypertensis Hygia hypertensis คืออะไร คือ เมื่อเราอยู่ในวิวัฒนาการที่แวดล้อมไปด้วยไวรัสราและแบคทีเรีย และเราพยายามจะปิดกั้นไม่ให้ไวรัสราและแบคทีเรียเข้ามาสู่เราได้ เป็นระยะเวลาหนึ่ง จนกระทั่งภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ย มันไม่ได้เจอกับสิ่งที่หมุนเวียนอยู่ในธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา เลยทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยไม่สู้กับอะไร เพราะไม่ต้องสู้กับอะไร เพราะไม่มีอะไรให้สู้ ไม่มีอะไรให้ให้ connect ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือภูมิต้านทานเราพอไม่ได้สู้แล้วเป็นไง เดี๋ยวมันก็ตาย พอภูมิต้านทานมันตาย มันก็จะสร้างภูมิต้านทานรุ่นใหม่ขึ้นมา ภูมิต้านทานรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นน้องขึ้นมา ก็ยังไม่ได้สู้อีก แล้วก็ตาย แล้วก็สร้างใหม่ขึ้นมา เรายิ่งห่างจากกระบวนการไม่ได้สัมผัส ไม่ได้รับไวรัสราหรือแบคทีเรียไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเข้าสู่ทฤษฎี Hygia hypertensis ทันทีนะครับพอเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นว่าร่างกายเราจะเริ่มไม่รู้จักเชื้อโรค นะฮะพอเรากันได้เก่งเหลือเกิน และวันหนึ่งถ้าเชื้อโรคหลุดรอดเข้ามานะครับ ร่างกายเราก็ยังมีภูมิต้านทานอยู่ไงมันตายไปมันก็สร้างขึ้นมาอยู่แต่ภูมิต้านทานเรา จะมีลักษณะการตอบสนองที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติก็คืออาจจะตอบสนองรุนแรงเกินกว่าความเป็นจริงเพราะว่าปกติเมื่อก่อนมันรู้เชื้อชนิดนี้แบคทีเรียชนิดนี้เข้ามาเนี่ยมันแค่ไป connect ปุ๊บแบคทีเรียก็จะไม่ออกฤทธิ์อ่าโอเคแค่นี้อ่าอาจจะทำ เอ็ม โอ ยู อยู่ด้วยกันได้ถ้าเธอสามารถปรับเป็นแบคทีเรียพื้นถิ่นในร่างกายฉันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดเธอสร้าง toxin ออกมาฉันจะจัดการเธอนะฉันก็จะจัดการมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตามระบบใช่ไหมครับแต่เวลาที่มันไม่ได้ทำงานนานๆเนี่ย เวลามันเจออะไรเนี่ยปุ๊บมันจะ connect รุนแรงเวลาที่เชื้อแบคทีเรียแต่ละอย่างเข้ามาในร่างกายจะมีกระบวนการอักเสบและรุนแรงผิดปกติ หรือแม้แต่ในบางครั้ง ภูมิต้านทานที่ทำงานลักษณะแบบนี้จะถูกพัฒนาไปเป็นภูมิต้านทานที่ไวเกินไปจนเพี้ยนจนสามารถที่จะ เป็นโรคกลุ่ม autoimmune disease คือเริ่มทำลายเซลล์ในร่างกายตัวเองจากภูมิต้านทานที่มันมันไม่ได้อยู่ในระบบวิวัฒนาการที่มันเป็นมาแบบนี้มันถูกบล็อกถูกอะไรไว้ไม่ให้ใช้งานสุดท้ายวันหนึ่งพออะไรเข้ามาแล้วก็จะเกิดกระบวนการนี้ขึ้นนะฮะนี่เป็นความรู้ในเรื่องของ autoimmune เลยนะครับคนเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านชีววิทยาเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ทฤษฎีนี้ว่า สิ่งมีชีวิตจะต้องมีกระบวนการ สมดุลกับ แบคทีเรียไวรัสลาภายนอกด้วย นะครับจึงจะเป็นปกติ ทีนี้ธรรมชาติของเราตอนเรายังไม่รู้อะไรเราก็จะเป็นปกติแบบนี้แต่พอเราเริ่มรู้อ่ะบ่อยๆเข้ากินร้อนช้อนกลางล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างมือห้ามกินซ้ำห้ามกินซ้ำทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันก็มีประโยชน์ไหมมันมีประโยชน์ในบางสถานการณ์แต่สุดท้ายมันคือดาบสองคม มันก็จะทำให้เกิดกระบวนการที่ร่างกายเราอาจจะเสียสมดุลไปอีกด้าน ในธรรมชาติ เชื้อแบคทีเรียไม่ได้น่ากลัว นะครับ แบคทีเรียพื้นถิ่นทั่วไปนะที่มันมีอยู่แล้วที่มันเข้ามาอยู่แล้วนะไม่ใช่แบคทีเรียกลายพันธุ์มาบางอย่างโอเคอันนั้นต้องเข้าใจนะ มันเข้ามา มันจะก่อผลในร่างกายเราไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร นะหนึ่ง ภูมิต้านทานเราเป็นอย่างไร สองเข้ามาปริมาณเท่าไหร่ นะครับอ่าสมมติว่าหนึ่งภูมิต้านทานเราแย่มากแย่มากเลยอ่อนแอมาก มันเข้ามาปริมาณน้อยมันก็มาฟักตัวได้เพราะภูมิต้านทานเราจัดการไม่ได้ใช่ไหมอ่า แต่ถ้าสมมติว่าภูมิต้านทานมันดีอ่ะทำงานดีมันเข้ามาน้อยเสร็จไอ้พวกนี้ กำลาบหมดนะฮะถ้ามันเข้ามาเยอะพอได้ไฟอาจจะไฟสักพักหนึ่งเริ่มมีอาการแบบไอสองสามทีผะอืดผะอมนิดนิดหน่อยหน่อยสองสามชั่วโมงเข้าสู่ภาวะปกติอย่างนี้ก็เป็นได้ นะครับอ่าร่างกายมันก็จะไฟมันก็จะจัดการของมันอยู่แบบนี้นะฮะมันก็ทำของมันไปนะฮะนี่คือกระบวนการปกติที่ร่างกายมันทำอยู่ อ่านี้พอเราไปบล็อกมากๆนี่แหละครับ ก็จะเกิดทฤษฎีการเสียสมดุลขึ้น ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยโอกาสมันเกิดขึ้นไหมมันโอกาสมันเกิดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบางคนทำเพราะไม่ตั้งใจก็มีคือไม่ได้จะไปป้องกันแบคทีเรียขนาดนั้น แต่ตัวเองน่ะไปกินอาหารแล้วอาหารดันมี antibiotic ไง มียาปฏิชีวนะไงคือตัวเองไม่ได้เป็นโรคนะปกติเวลาเป็นโรคมันมีแบคทีเรียกลัวแบคทีเรียจะลุกลามในกระแสเลือดตายเงี้ยเขาเลยให้ยาปฏิชีวนะไปคุมเอาไว้ไอ้นั้นคือการรักษาโรคในช่วงสั้นๆแต่ทุกวันนี้ โอ้โหกินอาหารกินอะไรกินไข่กินนมกินเนื้อระบบปศุสัตว์ที่ใช้ ยา antibiotic เต็มที่เลยกินเนื้อกินนมกินไข่ทุกวันคือกินพวกนี้ทุกวันกลายเป็นเหมือนเอายาฆ่าเชื้อมาใส่ร่างกายตัวเองทุกวันครับถ้าใส่ทุกวันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันสุดท้าย ร่างกายก็จะไม่ได้มีกระบวนการสมดุลเรื่องแบคทีเรียกับโลกภายนอก ฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเดียวแล้วไง วันหนึ่ง ไอแบคทีเรียชนิดที่เข้ามาในร่างกายเป็นชนิดที่ดื้อต่อยาปฏิชีวนะคือไม่ใช่แบคทีเรียพื้นฐานทั่วไป ไอแบคทีเรียพวกนี้เข้ามาครับ มันไม่ตายด้วยยาปฏิชีวนะในร่างกายเราแต่มันมา ฟักตัวในร่างกายเราและภูมิต้านทานเราก็ย่ำแย่มากโดยเฉพาะภูมิต้านทานส่วนหนึ่งที่มาจากโปรไบโอติกเวลารับ เวลารับไอตัวนี้เข้าไปครับรับไอสาร เขาเรียกว่า antibiotic เข้าไปอ่ะ มันฆ่าแบคทีเรียดีในลำไส้เรายกยวงเลยเหมือนกันแล้วฆ่าทุกชนิดเลย มันเลยทำให้เสียสมดุลครับทำให้เสียสมดุลไปเรื่อยๆครับในธรรมชาติเนี่ยเขามีสมดุลของเขาอยู่เราทำให้มันเหมาะสมก็ไม่ใช่ว่าจะต้องโอ้ทั้งนั้นก็ไปปะทะเชื้อโรคมากๆแบบจะได้มีภูมิเยอะๆไม่ต้องทำถึงขั้นนั้นหรอกครับชีวิตแบบสมเหมาะสมควรตามธรรมชาติคือไม่ใช่ว่าข้าวมันบูดมันเน่าแล้วก็จะกินอันนั้นก็ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ เอาแค่เราดูโดยกายภาพโดยการดมกลิ่นอ่าไม่เปรี้ยวปกติข้าวยังนี่ดีอยู่แต่มีแน่นอนมันใช้เวลานานขนาดนี้มีแต่เรามีกลไกกระบวนการในร่างกายของเราอยู่เป็นปกติมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอาชัยเชื่อว่าหลายคนที่ฟังคลิปนี้ ตัวคุณเองอ่ะคุณก็กินอาหารที่ไม่ได้ฆ่าเชื้อเสมอไป แล้วก็มีเชื้อปนเปื้อนแน่นอน แล้วไม่ได้มีแต่ในข้าวนะครับงานวิจัยทดสอบไออาหารโปรตีนสูงทุกประเภทในเนื้อสัตว์นี่มีเยอะเลย นะครับมีเยอะเลย ในอาหารกลุ่มน้ำตาลก็มี มีหมดครับแม้กระทั่งในผักสดก็มี มีหมดครับหนีไม่พ้นเรา ใช้ชีวิตให้สมดุลสอดคล้องตามธรรมชาติที่มันเป็นมามันมีเวของมันมาอยู่ไม่ใช่เราเพิ่งมาดัดแปลงชีวิตเราเป็นครั้งแรกที่เรามากินแบบนี้หลายชั่วอายุที่มีการใช้ชีวิตสมดุลแบบนี้มาอันนี้เราก็ สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบ มาตรฐานก็อย่างว่านะ อาชัยแค่ยกเคสนี้ให้ฟังนะ คุณลองนึกดูว่าขนาด คนที่กินของเน่าเลยอะ คือใคร คนอย่างเช่น ไร้บ้านเสียสติสังเกตมีทุกจังหวัดแหละเดินผมเผ้าน้ำไม่ได้อาบหัวกระเซาะกระเซิง ไม่มีอาหารกินอ่ะไม่มีอาชีพไม่มีเงินไม่มีอะไรอ่ะ เขาไปคุ้ยขยะกินทุกวันคุณว่าขยะที่เขาคุ้ยกินมีไหมที่มันมันทิ้งมาแล้วมันมันเสียมาสองวันแล้วอ่ะ แล้วอันนี้เสียแบบคุณว่าถ้าเอาไปตรวจเชื้อความปนเปื้อนมันมากแค่ไหนครับ โอ้โหมันมากชนิดที่ว่าคนปกติกินเข้าไปยังไงท้องเสียภายใน หนึ่งถึงหก ชั่วโมงแหละอะนะ แน่นอนเลยนะครับคือ พวกนี้เขากินเข้าไปอ่ะแล้วท้องเสียไหมไม่ท้องเสีย มีชีวิตปกติ นะฮะแล้วอยู่นานด้วยแล้วไม่ตายง่ายด้วยอยู่นานกว่าคนกินดีอยู่ดีกินสะอาดอีก ถามว่ามันเกิดจากอะไร นี่คือทฤษฎีที่ร่างกายมันก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ภูมิต้านทานเขาต้องพัฒนามากเลยนะ ต้อง active ต้องต้องทำงานที่ ที่ต่อสู้มากอะมากกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่าอะ เพื่อที่จะให้ให้ชีวิตมันมันอยู่รอดได้อะ นี่คือความเก่งของภูมิต้านทานถ้าคุณต้องตกอยู่ในสภาพนั้นร่างกายคุณก็พยายามจะเป็นแบบนั้น นะครับแต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเราไม่ต้องกินเน่า เรากินแบบสมเหมาะสมควรแต่ก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าโอ้โหถ้าจะแบบงานวิจัยคือหุงเสร็จต้องกินให้หมดเลยห้ามเหลือถ้าเหลือเลยสองชั่วโมงเททิ้งไปเลยโอ้โห เอาเถอะครับก็แล้วแต่ใครจะทำอย่างนั้นนะนะนะครับอันนี้ก็อาชัยก็จะพูดตามเนื้อผ้าความเป็นจริงและบริบทชีวิตของมนุษย์ทั่วโลกจริงๆครับ ไม่ใช่งานวิจัยที่ฉีกออกมาแล้วโอ้โหมันอย่างนั้นอย่างนี้ชี้ทิศทางไปว่าน่ากลัวน่ากลัวแต่บริบทชีวิตจริงๆถ้ามันเป็นแบบในงานวิจัยมันอันตรายมากจะโอ้โหทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดตายกันหมดนี่นะครับตายเกินครึ่งโลกณปัจจุบันถ้ากินอาหารที่ทำเสร็จแล้วไม่ได้กินให้หมดนะทิ้งเลยไปหนึ่งวันเงี้ย ตายทั้งนั้นเลยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีคนส่วนน้อยก็จริงแต่ว่ากลุ่มนี้ก็ควรจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกลุ่มไหนเขาเรียกกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางก็คือเช่นเด็กอะเด็กเล็กที่ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอาจจะยังยังไม่ดีพอนะครับหรือว่าผู้สูงวัยที่อายุมากภูมิต้านทานตกมากนะครับหรือผู้ป่วยที่เป็นลักษณะกลุ่มของภูมิคุ้มกันบกพร่องต่างๆแน่นอนครับกลุ่มนี้จะมีปัญหามากถ้าเกิดว่าแม้แต่แบคทีเรียเชื้อราเลยอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้รับการโจมตีจากเชื้อพื้นฐานนะครับ มากกว่าปกติกลุ่มนี้อาจจะอันตรายได้นะครับพอเวลาที่ร่างกายเอาไม่อยู่เนี่ยเชื้อแบคทีเรียพวกนี้มันก็ลุกลามเข้าไปในสู่กระแสเลือด นะฮะทีนี้มันก็อาจจะเกิดอันตรายนะครับต่อร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตได้อันนี้คือในมุมที่มันเป็นอันตรายแต่เราต้องแยกแยะกลุ่มเปราะบางนะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าเวลาที่ฝนตกเนี่ย คนปกติที่แข็งแรงจะไปเล่นน้ำฝนเนี่ยนะครับกลัวแค่อย่างเดียวอ่ะอย่าไปซวยโดนฟ้าผ่า นะครับแต่ว่ากลัวว่าโดนฝนแล้วเดี๋ยวโอ้โหไม่สบายทันใดมันมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับในคนร่างกายแข็งแรงแต่คนที่ภูมิต้านทานน้อยๆอ่อนแอนะครับหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอยู่เนี่ยร่างกายแบบอ่อนแอมากพอเวลาที่ไปเล่นน้ำฝนเนี่ยนะครับมันก็เจออากาศหนาวอากาศชื้นอากาศเย็นอะไรเงี้ยกระตุ้นไปไปมาๆไม่สบายง่ายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ว่าไปขีดเส้นใต้ว่าทุกคนจะอ่อนเหมือนกันหมดนะครับทุกคนก็มีคนที่กลุ่มเปราะบางก็ระมัดระวังฉะนั้นเวลาที่รับข้อมูลเนี่ย มันก็ต้องเข้าใจแบบครอบคลุมนะฮะว่ากลุ่มไหน ที่เป็นปกติกลุ่มไหนเปราะบางนะครับ ข้อมูลจึงไม่สามารถขีดเส้นใต้แล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันได้หมดเสมอไปนะครับ